ก็สวัสดีหมอรถทุกท่านนะครับผมกลับพบกับ Channel ดีๆอีกครั้งนะครับ Best AutoShop นะครับ นี่เราอยู่ในเอ่อ MUT นะครับ ของ Mitsubishi นะครับนะ ก็ทดสอบ นะครับก่อนจะส่งนะครับให้หมอรถ เราใช้หัว เจ สองห้าสามสี่ เป็นพวกเอ่อ วี ซี เอ็กซ์ นะครับหรือ วี เอ็กซ์ เดียนนะครับ เข้าไปที่ เอส ที วี นะครับ อ่าตัวนี้ กด เอส ที วี นะครับมันจะ เข้ามาเลือกให้เลยนะครับ รถคันนี้ปี สองพันสิบสี่ นะครับ ซี ดี ห้าสิบหก Pajero นะครับตัวนี้ พวกนี้จะมีกล่อง e-tag ต่างๆนะครับระบบ แคน ก็ เวลาเลือกเข้าใช้นี่จะ วิ่งตรงไปเลยนะครับเจอเลขแชสซีต่างๆนะครับ แล้วก็ผมอยู่ที่หมวดของ พี เอ็ม เอ็ม พี ไอ นะครับพวกระบบ เครื่องนะครับนะ ทีนี้เราเข้ามาในส่วนต่างๆนะครับการวิเคราะห์ปัญหาต่างๆผมเคยรีวิวไปแล้วนะครับนะ การทำงานพิเศษต่างๆนะครับ เราก็มาที่การวิเคราะห์ปัญหาดูนะครับ อันนี้ก็โค้ด U นะครับที่ฝังอยู่ใน ตัว Pajero ตัว Mitsu นะครับ รายการ นะครับต่างๆนะครับแบตสิบเอ็ดโวลต์นะครับ ขาคันเร่งนะครับขาคันเร่ง มีการ ขาคันเร่งนะครับโอเค เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ผมเหยียบ กดแป้นคันเร่งนะครับ โอเค อันนี้ก็ทดสอบระบบนะครับ ก่อนจะส่งนะครับ อันนี้หมอรถส่งโน้ตบุ๊กมาให้ผมลงให้นะครับนะ อันนี้ อิมโมนะครับ อันนี้ โค้ดในระบบ อิมโม นะครับ โอเคครับผมก็ หมอรถท่านไหนที่สนใจนะครับก็ สอบถาม inbox เข้ามาได้นะครับนะ ใช้งานได้จริงนะครับนะผม test ให้ดูเลยนะครับนะ ไม่ต้องบรรยายอะไรเยอะแยะนะครับ โอเคครับผมก็จบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับผมขอบคุณครับ